วันที่ 8 มิถุนายน หัวเว่ย Consumer Business Group Thailand ได้จัดนิทรรศการศิลปะแบบออนไลน์ที่เป็นเอกลักษณ์ขึ้นที่โมค่า พร้อมกับเปิดตัวแท็บเล็ตเรือธงหัวเว่ย MatePad Pro 12.6 นิ้ว นิทรรศการศิลปะนี้ได้สร้างขึ้นโดยผลงานของคุณปอมชาและคุณอะตอมที่ใช้แท็บเล็ตในการสร้างสรรค์ผลงาน
ตัว Maplet ตัวเนี้ยค่ะ มันทำให้สีสันเนี่ยโดดเด่น แล้วก็contrast ที่เราเห็นในจออะมันชัด
ให้เรามองเห็นภาพรวมได้ชัดเจน สามารถย่อขยาย ซูมดูรายละเอียด หรือว่าดูภาพรวมได้ชัดเจนมากขึ้น ให้feeling เหมือนเรากำลังทำงานลงบน canvas ผ้าใบอะไรแบบนั้นเลย
ด้วยหน้าจอ OLED Full View Display 12.6 นิ้ว พร้อมอัตราส่วนขนาดหน้าจอต่อตัวเครื่องสูงถึง 90% อัตราส่วนความคมชัดที่ 1 ล้านต่อ 1 ทุกเฉดสีจึงเต็มอิ่ม มาพร้อมกับปากกา M Pencil รุ่นที่ 2 ที่อัปเกรดเพื่อให้ใช้งานง่าย จับสะดวกสบายยิ่งขึ้น ติดตั้ง Pressure Sensitivity สูงถึง 4,096 ระดับ
สำหรับราคาของเจ้า Huawei MatePad Pro 12.6 ตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 28,990 บาทเท่านั้นครับ และสำหรับลูกค้าของ Huawei ที่จองซื้อสินค้าเข้ามาตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 17 มิถุนายนนี้นะครับ รับฟรีทันทีสำหรับของแถมสุดพรีเมียม มูลค่ารวมถึง 11,517 บาทครับ
คุณสามารถไปที่หัวเว่ย Experience Store สาขาใกล้บ้านคุณ เพื่อลองสัมผัสกับเครื่องจริงได้ก่อน สำหรับข้อมูลเพิ่มเติม โปรดติดตามได้ที่หัวเว่ย Mobile Facebook และหัวเว่ย Online Store